เห็นหลายคนบอกว่าเฮ้ยผมทำตั้งนานแล้วมันไม่สำเร็จ ผมก็ไม่ใช่วันเดียวเหมือนกัน กว่าจะได้เซ็นสัญญา ระหว่างช่วงเซ็นสัญญาไปออกเอ่อเพลงตอบแล้วช่วงระหว่างเพลงตอบมาออกอัลบั้มเต็ม กว่าผมจะมีงานจ้าง <laughs> หรือว่าอะไรอย่างเงี้ยคือมันมันไม่ได้ง่ายเลย สวัสดีครับ ผมเต๋าวง Sweet Mullet ครับผม ชีวิตในวัยเด็ก ผมเป็นคนขี้อาย ไม่มั่นใจในตัวเอง เป็นเด็กธรรมดาคนหนึ่งครับ ที่ไม่สนใจเรียนจำได้ว่าเคยสอบได้ที่แบบ ที่โหล่ของห้องด้วยครับ แล้วก็โดนเชิญผู้ปกครองมาคุยว่าทำไมไม่ตั้งใจเรียน ไอ้ช่วงมัธยมอ่ะหาเพลงใต้ดินฟังแล้ว เพราะว่าผมรู้จักรุ่นน้องคนหนึ่งครับ เขาชื่อเขาชื่อกุยเขาเรียนโรงเรียนเดียวกับผมที่นนทรีวิทยา ผมว่าคนนี้เปลี่ยนให้ผมมาฟังเพลงหนักๆเลย วงแรกที่ให้ฟังคือ Pantera ครับ ผมก็เอากลับบ้านไปฟัง ผมก็แบบเฮ้ยทำไมเขาร้องอย่างนั้นได้นะทำไมเขาเล่นดนตรีอย่างนั้นได้นะ เสร็จไปอีกวันหนึ่งเหมือนเดิมครับ พี่วันนี้พี่ต้องวงนี้แล้ว วง Korn ครับอัลบั้มแรก ทั้งๆที่ไม่รู้ด้วยว่าเรียกว่าแนวอะไรอะไรเงี้ย แต่รู้ว่าชอบ วันวันที่สามเนี่ย งั้นพี่ลองฟังอันนี้ Cannibal Corpse ครับ มันเหมือนไต่เลเวล ความหนักภายในสามวันอะไรเงี้ยครับ สนใจอยากเล่นดนตรีตอนมัธยมปลายครับ แต่ตอนนั้นผมเล่นกลองนะ แค่เล่นเป็นพอเล่นเป็นเฉยๆแต่ว่ามันไม่ได้เก่งอะไรเลย ส่ง Hot Wave ด้วย รุ่นแรกเลยนะฮะ รุ่นเดียวพี่ตูเลยครับ ก็ผลก็อย่างที่เห็นครับ ตกรอบแต่ demo ฮะ เพราะมันเละฮะ <laughs> ผมไปเจอวงที่สองกลายกลายเป็นว่าผมไปเล่นเบส แล้วก็วงนั้นก็แตกไป ผมก็มาเล่นกับวงของที่มอสยาม แยกย้ายอีก วงวงนี้แม่งก็สลายไป อืมกลายเป็นว่าไอ้วงนั้นน่ะทำให้ผมเป็นนักร้องครับ อันนั้นคือจุดเปลี่ยนเลย พอวงมหาลัยแตกปุ๊บ มาเจอพี่เออีโบลาครับ ตอนนั้นพี่เอเขาจะทำโปรเจกต์เล่น industrial อะไรสักอย่าง แล้วเขาชวนผมไปทำด้วย บอกไอ้นี่เขามีมือกีตาร์นะ เป็นรุ่นน้องเขา คนนี้เรียนอยู่สวนกุหลาบชื่อวีน พี่เอพี่เอเล่นไม่ได้เพราะว่าติดอะไรสักอย่าง ก็เลยรวบวงนี้มาเป็นของผมเองก็เลยแบบ เกิดมาเป็น Sweet Mullet เข้าเรียนมหาวิทยาลัยแล้วครับ เป็นช่วงที่บ้านเริ่มแบบเริ่มมีปัญหาเรื่องทางการเงินเรื่องธุรกิจ พอเป็นมหาลัยเอกชนน่ะ หน่วยกิตมันแพง ก็เลยตั้งใจเรียน ผมจบนิเทศ เอกโฆษณาได้เกียรตินิยมอันดับสองด้วยซ้ำ <laughs> คือคือเปลี่ยนหน้ามือเป็นหลังมือเลย ซึ่งไม่น่าเชื่อเหมือนกัน หลังจากจบมหาลัยแล้วผมหางานทำอยู่ หก เดือน คือความฝันผมจริงๆอ่ะผมอยากเป็นครีเอทีฟครับ ผมก็หางานไป หก เดือน ผมได้งานที่มาแบบเฮ้ยได้ครีเอทีฟเหมือนกันแต่ว่าใกล้เคียงสุดก็คือผมได้เป็นครีเอทีฟอยู่ที่สยามสแควร์ครับทำอยู่แค่ สาม เดือนแต่หางานอยู่ หก เดือน คิดแต่เรื่องเพลงอยากซ้อมอยากทำเพลงในตอนนั้น ช่วงนั้นน่ะเป็นช่วงที่แบบบ้านผมแบบกำลังจะโดนยึดละมีมีปัญหาเรื่องธุรกิจทางบ้านนะครับผมก็เลยต้องออกไปหาเงิน ผมเป็นเด็กซีล็อก เด็กซีล็อกแล้วก็เป็นเด็กเดินเอกสาร ถึงแม้จะได้วันละร้อยยี่สิบ แต่ก็ต้องนั่งรถเมล์ไปไปกลับนี่ก็แทบหมดแล้วฮะกินข้าวก็แทบหมดเหมือนมันเหมือนอยู่ไปวันๆให้แบบไม่เดือดร้อนที่บ้านด้วยความเด็กคิดว่าเดี๋ยวออกเทปเดี๋ยวเราจะรวยแล้วเราจะช่วยที่บ้านเราได้แต่สุดท้ายก็แบบพอออก อัลบั้มมันก็ก็ก็ช่วยอะไรที่บ้านไม่ได้อยู่ดีโดนยึดอยู่ดี จุดเปลี่ยนที่ได้มาอยู่ Genie Record นะครับเป็นช่วงที่ผมแบบรวมเงินกับที่วงนะครับไปเช่าสตูดิโออัดครั้งแรกในชีวิตทำ อี พี ออกมาสามเพลงตอนนั้นแหละคือเหมือนเหมือน โหจังหวะพอดีเป๊ะเลยพี่โน่โทรมาพอดีเฮ้ยเต๋าทำอะไรอยู่ซึ่งพี่โน่ตอนนั้นเขาทำเขาเริ่มทำให้วงกะลา แม้แต่วงพี่โน่เองก็อยู่ในใน Genie เหมือนกัน ชื่อวงนัวพี่โน่เลยบอกเอ้ยทำเสร็จเอามาให้เขาฟังเขาบอกเออเดี๋ยวเขาไปส่งให้ผู้ใหญ่นะผมก็ไม่ได้สนใจอะไรเพราะว่าคิดว่าแบบไม่ไม่ไม่ได้อยู่แล้วแต่กลายเป็นว่าอีกสามวันต่อมาได้โทรศัพท์จากพี่โน่แบบเฮ้ยผู้ใหญ่เรียกคุยนะผมยังแบบเอ้ยพี่โน่พี่ ใช่เปล่า แกงเปล่าเนี่ย การได้ทำวง Sweet Mullet นะครับคือผมไม่คิดว่าแบบ วันหนึ่งผมจะมี การได้เดินทางไปเล่นทั่วประเทศ ผมจำได้เลยว่าแบบผมไม่เคยขึ้นเครื่องบินมาก่อนในชีวิตผมก็ได้ขึ้น กลายเป็นว่ามันพาผมไปแบบ เล่นต่างประเทศได้ด้วยครับ ไปเล่นไต้หวันเกาหลี โปแลนด์ ทำให้ผมได้ไปเจอวงที่แบบ ที่ผมฟังอยู่ ได้เล่นเวทีเดียวกับเขาอะไรเงี้ย คือความประทับใจครับ ถือว่าเป็นกำไรชีวิตละกัน ส่วนใหญ่แล้วนักดนตรีจะอยู่ได้ด้วยงานจ้างครับคืองานโชว์พอไม่มีคอนเสิร์ตนานๆปุ๊บก็คือขาดรายได้แล้วทีนี้เนี่ยผมก็เลยเจอร้านนี้เลย Area ยี่สิบสามครับแล้วแต่ก่อนก่อนหน้านั้นนะผมผมจะทำแบรนด์ตัวเองชื่อ Horror Skin ครับขายอยู่แล้วเป็นเสื้อแบรนด์ของตัวเอง เออและนี่มันก็เกี่ยวกับเรื่องเสื้อผ้าด้วยผมก็เลยแบบมาคุยกับพี่เช็คคุยกับพี่หนุ่ยขอแบบ มาทำร้านด้วยได้ไหมสุดท้ายก็เนี่ยฮะทุกวันนี้ผมก็เป็น หารายได้ด้วยจากการขายเสื้อวงอะไรอย่างเงี้ยครับ มุมมองในวงการดนตรีร็อกในประเทศไทย ผมว่าตอนนี้มันมีอะไรแบบแปลกใหม่ขึ้นมาเพิ่มขึ้นเรื่อยๆนะครับ ด้วยเรื่องของยุคสมัยด้วย เทรนด์ของแฟชั่นดนตรีมันเปลี่ยนหรือว่าอะไรก็แล้วแต่ ผมว่าตอนนี้ดนตรีของร็อกของไทยมันมีอะไรที่มันหลากหลายมากขึ้น วงใหม่ๆที่แบบขึ้นมากันอย่างเงี้ยครับ กับคำที่ว่าเพลงร็อกยุคนี้มันตายไปแล้วเนี่ยมันมันไม่ตายสักแนวครับ ไม่ว่าแนวอะไรก็ตาม ผมว่ามันมันมันยังคงอยู่ เพียงแต่ว่าในยุคยุคนั้นน่ะเขาให้ความสำคัญไปที่แนวไหนมากกว่า แล้วแล้วผมก็ยังเชื่ออีกว่าเดี๋ยวมันจะวนกลับมา แต่จะวนกลับมาในในรูปแบบใหม่ขึ้นเรื่อยๆ อยู่ที่ว่าช่วงนั้นเป็นช่วงที่ใครให้ความสนใจกับอะไรมากกว่า ใครที่จะเล่นดนตรีคือพร้อมหรือยังที่ที่ตัวเองจะทุ่มเทให้กับมันอะไรเงี้ยครับ เราต้องตอบตั้งคำถามกับตัวเองก่อนครับ ว่าเราสามารถอยู่กับดนตรีได้ตลอดชีวิตหรือเปล่า รักดนตรีจริงๆไหม ถ้าถ้าคนอย่างผมเนี่ยไอ้พวกสอบอย่างได้ที่โหลในห้องอะทำแบบนี้ได้อะผมว่าทุกคนในโลกทำได้ แต่เพียงแต่ว่าต้องต้องถามตัวเองว่าตั้งใจขนาดไหนกล้าทุ่มเทอุทิศอุทิศตัวเองให้กับกับสิ่งที่เราทำไหมยอมยอมไหมเพราะว่าผมก็ต้องยอมแลกหลายๆอย่างมากับการที่เลือกที่จะเป็นนักดนตรีอะไรเงี้ยฮะเราทำมันด้วยด้วยความตั้งใจจริงเราฝึกดนตรีเราเล่นดนตรีสร้างเพลงขึ้นมาด้วยความซื่อสัตย์ดนตรีเขาจะตอบแทนเรากลับมาเอง